สวัสดีครับ เจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอล กับป๋าต้อมบอลเต็ง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ แอดไลน์ไปที่ แอท วันยูฟ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง ปลอดภัย บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ก็มาอยู่กับฟุตบอลถ้วยของลีกบราซิล กับฟุตบอลบราซิลครับ เตะกันในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แอตเลติโก มิเนโร พบกับฟลาเมงโก โดยคู่นี้เพิ่งเจอกันในลีกเมื่อ สอง วันก่อน และเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโก มิเนโร ที่บรรจงยิง สอง ประตู ยัดเยียดความปราชัยให้กับผู้มาเยือนอย่างฟลาเมงโกได้ครับ มาดูฟอร์มของแอตเลติโก มิเนโรกันครับ โดยแอตเลติโก มิเนโรแข่ง สิบ นัดหลังสุดทุกรายการ ชนะ ห้า เสมอ สาม และแพ้ สอง นัด ส่วนฟลาเมงโกรวมทุกรายการ สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง และแพ้ถึง สี่ นัด มาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยครับ เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโก มิเนโรนำทัพมาด้วยเดอะฮัก ยอดกองหน้าตีนระเบิดไดนาไมต์มาพร้อมกับกองหลังมากประสบการณ์อย่างดิเอโกโกดิน อดีตดาวเตะของแอตเลติโกมาดริด ส่วนทีมเยือนนำทัพมาด้วยดาวิดลุยส์ กองหลังชื่อดัง อดีตนักเตะของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี และอดีตดาวรุ่งพุ่งแรงชื่อดังอย่างกาบิโก กาเบรียลบาโบซา คู่นี้เพิ่งเจอกันในบอลลีกเมื่อ สอง วันก่อน และต้องโคจรมาพบกันอีกครั้งในบอลถ้วยของบราซิล โดยนัดนี้ป๋าต้อมมองว่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่อาศัยทีมเวิร์กที่ดีกว่า และมียอดกองหน้าอย่างเดอะฮักจะย้ำผลการแข่งขันได้เหมือนนัดที่ผ่านมา ยังไงแล้วคู่นี้ป๋าต้อมมองว่าเจ้าบ้านจะคว้าชัยครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปทีเด็ดออกมาให้ชมกันด้วยนะครับ หากใครมองหาที่เล่นดีๆ เล่นแล้วปลอดภัย เล่นแล้วสบายใจ หายห่วง แอดไลน์ไปที่ แอท วันยูฟ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ไปได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
I want nine hundred ninety-nine more.